สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวนวพร กลิ่นหวล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดประเจียก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง รู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติที่ได้นำเสนอผลงาน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ดิฉันเป็นครูผู้สอนมาแล้ว ยี่สิบแปด ปี ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย ไม่เคยขาดงาน ปฏิบัติงานทั้งในและนอกเวลาราชการ มีความประพฤติในการครองตน ครองคน ครองงาน สอน สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รับผิดชอบ สิบ โครงการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แผนพัฒนาตนเอง วิจัยชั้นเรียน นวัตกรรม ผลิตสื่อการสอน หนังสืออ่านเพิ่มเติม เอกสารประกอบการเรียน เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชน ดิฉันได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ครั้งที่ เก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รองชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ด้านวิชาการ และได้รางวัล ครูผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และผลงานดีเด่น รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ที่ดิฉันและนักเรียนได้ดำเนินการมีหลายกิจกรรม ทั้งกิจกรรมที่ดำเนินงานตามโครงการต่างๆของโรงเรียน เช่น โครงการโรงเรียนสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อม โครงการโรงเรียนส่งเสริมทันตสุขภาพ โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการเยาวชนรุ่นใหม่ เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน โครงการโรงเรียนสีขาว โครงการโรงเรียนส่งเสริมการอ่าน แก้ปัญหา ภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss โครงการสถานศึกษาพอเพียง โครงการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการเพศวิถีและทักษะชีวิต โครงการโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข โครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมการเรียนการสอนเช่น การเก็บขยะในชุมชน การปลูกผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงไข่ไก่ การเพาะเห็ดนางฟ้าในท่อซีเมนต์ การเพาะถั่วงอก การทำขนมไทย เพื่อจำหน่ายในตลาดนัดซึ่งอยู่ใกล้โรงเรียน นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีชิ้นงาน ผลงาน ภาระงานครบถ้วน มีคุณภาพ ได้เผยแพร่ผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สอนนักเรียนโดยให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง จากการปฏิบัติกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ส่งผลให้นักเรียน ครู และโรงเรียน ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ ดิฉันดูแลเอาใจใส่นักเรียน โดยการไปเยี่ยมบ้านนักเรียน จัดหาทุนการศึกษา นำนักเรียนไปวัดปฏิบัติธรรม ถวายเทียนพรรษา และดิฉันได้บริจาคเงินเพื่อการกุศล ให้แก่โรงเรียน วัด โรงพยาบาล ช่วยเหลือนักเรียนและผู้ปกครอง ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ปลูกต้นไม้ในชุมชน ช่วยงานทอดกฐิน ทอดผ้าป่า นอกจากนี้ยังสอดแทรกศาสตร์พระราชา คือหลักการทรงงาน ยี่สิบสาม หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนการสอน ได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ให้นักเรียนได้นำไปใช้ในการทำประโยชน์เพื่อสังคม มีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่น การที่จะทำให้กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เกิดความยั่งยืนในการปฏิบัติได้นั้น จะต้องบูรณาการเข้ากับชุมชน คือการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับชุมชน ทำให้นักเรียนเกิดจิตสำนึก รักบ้านเกิด เน้นการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีเป้าหมายสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีทักษะสำคัญที่สอดคล้องกับคุณภาพของผู้เรียน ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้สร้างองค์ความรู้และทักษะด้วยตัวเองแบบ Active Learning ผ่านการลงมือปฏิบัติ การคิดขั้นสูง การทำงานเป็นทีม จากกิจกรรมที่มีความหลากหลาย เพื่อพัฒนาให้ครอบคลุม สี่ เอช ได้แก่ การพัฒนาสมอง พัฒนาจิตใจ พัฒนาทักษะการปฏิบัติ และพัฒนาสุขภาพ ดิฉันจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ จากการปฏิบัติจริง ฝึกทักษะพื้นฐานในการแสวงหาความรู้ ดิฉันได้นำ เอ อาร์ มาใช้เป็นตัวขับเคลื่อน ซึ่งเป็นแนวคิดแปลกใหม่ และเป็นการพัฒนาต่อยอดจากแนวคิดเดิม คือการสอนแบบโครงงาน จัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้ การถอดบทเรียนศาสตร์พระราชา การถอดบทเรียนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ทำให้นักเรียนสามารถผลิตสื่อที่เป็นแอปพลิเคชัน เอ อาร์ คิว อาร์ Code เพื่อนำเสนอกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์